สวัสดีครับวันนี้อยู่โจโฮซิ่งครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่หน้างานนะครับหมู่บ้านกลางเมืองราชพฤกษ์สาทรนั่นเองนะครับวันนี้นะครับจะเป็นวันที่เราจะตอกเข็มไมโครไพล์ i18 ให้กับบ้านลูกค้านะครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูกันว่าก่อนที่เราจะตอกเข็มเนี่ยนะครับเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะตอกเข็มเราต้องสำรวจเข็มไมโครไพล์ที่เราสั่งมาก่อนนะครับว่ามีการเสียหายมีการแตกร้าวหรือเปล่านะครับทุกๆต้นนะครับต้องไม่มีการเสียหายไม่มีการแตกร้าวนะครับเบื้องต้นพี่ๆช่าง นะครับเขาก็จะเตรียมเข็มออกมานะครับอันนี้เขากำลังจะเคาะปูนที่มันเกาะอยู่ ตรงที่ปลายของเสานะครับเพื่อที่จะไม่ให้ปูนเนี่ยมันเกาะเกตในการเชื่อมนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการตรวจเช็คเสาทุกๆต้นเลย นะครับว่าเสาทุกต้นมีการแตกร้าวได้มาตรฐานของทุกต้นหรือเปล่านะครับเขาจะหยิบออกมาอย่างนี้เลยอันนี้คือ ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็ นะครับเตรียมพร้อมที่จะเอาเข้าไปตอกเสาเข็มด้านในนะครับ จุดเสาเข็มตรงนี้ที่เราเตรียมออกมานะครับเราจะตรวจสอบทุกต้นแล้วนะครับ ว่าได้มาตรฐานไม่มีการแตกร้าวนะครับ แล้วก็พร้อมในการใช้งานในการไปตอก เข็มไมโครไพล์ให้กับลูกค้าเรานะครับ นี่ก็จะเป็นการตอกเสาเข็มครับของบริษัทของเราครับทีมงานโฮซิ่งนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจในการงานต่อเติม แล้วมีการตอกเสาเข็มไมโครไพล์แบบนี้นะครับ เพื่อโครงสร้างที่แข็งแรงก็สามารถติดต่อทีมงานโฮซิ่งมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์หรือช่องทางเฟซนะครับ